ครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Slenderman นั่นเองนะครับผมเป็นบ้านแบบเอ่อเขาวงกตนะฮะวันนี้ก็มาแคสเกมช่วงดึกนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้เห็นกันนะฮะ ไม่ได้เอ่อไม่ไม่ได้เห็นผมอยู่ในเกมนะก็ไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยววันไหนว่างๆนะเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะได้เจอกันนะครับตอนนี้ต้องแคสเกมก่อนนะครับผมเพราะว่าต้องลงคลิปให้ได้ทุกวันนะฮะ เดี๋ยว เอฟ ซี จะรอนะครับท่านผู้ชมโอเควันนี้เราจะมาเริ่มเล่นกันเลยนะครับผมว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับผม กดเลยครับ โอเคตอนนี้เราก็แค่ต้องเดินหาของแค่นั้นเองหรือเปล่านะมันให้เดินหาอะไรนะแปดอันไฟ ไฟฉายเปล่าวะท่านผู้ชมผมไม่แน่ใจเลยนะ น่าจะให้ เสียงอะไรวะ ไปตรงนี้ดีกว่ามั้งผมว่ามันน่าจะมีอะไรดีๆรอผมอยู่นะเนี่ยดูทรงแล้ว เออต้องค่อยๆขยับนิดหน่อย ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรดีๆแน่ๆแล้ว โอ้ยทางตรงอย่างนั้นนะสวยมากเลยครับท่านผู้ชม นี่เขาบอกว่าทางที่ปลอดภัยต้องเป็นทางตรงเสมอไปหรือเปล่า เฮ้ยไม่กล้าแวะเข้าห้องเลยเว้ย ตอนนี้มันจะบังคับยากนิดนึงนะผมต้องจับแบบนี้ไว้เลยนะเนี่ย ที่นี่มันน่าจะเป็น ทำไมผมได้ยินเสียงฝีเท้ามัน รอบเราเลยนะเนี่ย รู้สึกว่ามีอะไรเดินตามเราหรือเปล่าท่านผู้ชม ผมหันไปดูได้ไหม กูว่าแล้ว ว่าแล้วไงเจอแล้วเจอแล้วถึงว่าทำไมอะไรเสียงอะไรแปลกๆวิ่งเลยครับตอนนี้ วิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับวินาทีนี้วิ่งเลย ผมเจอตัวครับเมื่อกี้ผมเจอตัว ต้องวิ่งก่อนฮะหมด ตอนนี้มันก็น่าจะวิ่งตามเราอยู่เนาะ Slenderman มันตามผมเลยนะเนี่ยมันยังตามมาอีกปะวะ ไงมันเดินเร็วด้วยนะ ไปไหนดีวะ ถ้าไปในห้องที่ตันนี้เรียบร้อยเลยนะผมต้องหนีมันยังไงวะเนี่ยเฮ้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 ยเหมือนห้องนี้มันจะตันหรือเปล่านะ โอเคตรงนี้น่าจะเป็นทางที่เราเดินก่อนหน้านู้นหรือเปล่า ขอให้เป็นทางตรง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตายแล้วเว้ยเฮ้ยทางตันว่ะ โอ้ให้ตายเถอะทางตันครับท่านผู้ชม นี่ เออ มันให้หาพวกนี้แหละ พวกรูปภาพ มันไม่ได้ให้หาเรา หาพวกแบตเตอรี่หรอ มันตามมาแล้ว แถมเร็วด้วยนะ เฮ้ย ทางตันว่ะ เฮ้ย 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 โห เล่นยากมากเลยครับ คือมันต้องแบบ ให้ Slenderman เนี่ย มัน มัน มันเดินหาเรา ไม่ใช่ว่าเดิน ไม่ใช่ว่ามันรู้ว่าเราไปไหนแล้วมันเดินตามอย่างนั้นมันไม่ดีครับ มันไม่ค่อยดีเลยนะสำหรับมันต้องแบบเกมที่แบบให้มันค้นหาเราเองอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่า เราเดินไปตรงนี้มันก็รู้แล้วแหละว่าเรามาตรงนี้ แล้วมันก็มาเดินตามอะไรอย่างงี้มันไม่ดีเลยนะ เฮ้ย หนีก่อน ตันหรือเปล่าวะ ทางนี้ตันหรือเปล่าวิ่งก่อนครับตอนนี้ผมว่ามันน่าจะจี้ผมอยู่เลยนะเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนน่าจะเป็นรูปภาพหรือเปล่า ไปไหนดีวะท่านผู้ชม เฮ้ยข้างหน้านี่ตันแน่ๆเลยวะ ตันแน่ๆแล้วมันมันตามติดชีวิตผมเลยอ่ะ นี่ นี่ เออนี่มาเจอที่แล้วเจอทางวิ่งแล้วว้า นู่นเมื่อกี้ก็เจอของครับแต่ว่ามันวิ่งติด ติดตัวเราเลยอ่ะประชิดตัวน่ะผมไม่สามารถจะหยิบของได้เลยนะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเราเลยเว้ย เกมนี้มันโคตรยากเลยนะ มัน เอ่อเดี๋ยวผมให้คะแนนเกมนี้ด้วยดีกว่าท่านผู้ชม เราจะให้คะแนนเท่าไหร่ดีดู นานไง มันเจอกูอีกแล้วอ่ะ ก็ดูนะเราอยู่นี่ใช่ไหม มันก็จะโผล่มาหาเรา มันไงเห็นไหม คือมันรู้อะว่าเราไปไหนแล้วมันก็เดินตามถ้าแบบถ้าจะให้เต็มร้อยเลยนะคะแนนเนี่ยมันต้องแบบ มันต้องแบบเดินหาเราไม่ใช่ว่าเราไปตรงไหนแบบลับตามันแล้วมันก็ตามมาเจอจนได้นี่ไม่ใช่มันไม่มัน มันต้องแบบค้นหาเหมือนยายแกรนนี่อยู่อย่างนั้นพอว่าอยู่ เฮ้ยห้องนี้มันเฮ้ย เฮ้ย โอ้ท่านผู้ชมโอเคนะฮะ ผมว่าเกมนี้ไม่ผ่านครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่านะครับใครที่ชื่นชอบเกมนี้แล้วกันนะฮะผมอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับส่วนคะแนนผมให้ประมาณห้าแล้วกันนะครับท่านผู้ชมคือมัน ภาพมันสวยแหละภาพมันสวยอยู่นะฮะแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ คือมันสมควรที่จะหลอนนั่นแหละท่านผู้ชม แต่พอเล่นไปแล้วแบบเราโดนบ่อยๆเกินมันรู้สึกหงุดหงิดละแล้วมันก็ไม่สนุกเพราะฉะนั้นเอาไปสามดีกว่าจากห้าให้ไปสามดีกว่าไม่ผ่านก็ไม่ผ่าน ก็จะประมาณนี้นะครับผมลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ กูวิ่งหามาเลย